ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก นะ ตัวคุณเองอะครับ ไปคิดใหม่ ไปใช้สมองใหม่ ไปใช้สติใหม่ วันนี้คุณอยากจะนะวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้ คุณไปที่ช่องคุณแล้วคุณวิพากษ์วิจารณ์เต็มที่เลยอะไรเต็มที่เลย แต่คุณไม่ต้องเอาความคิดของคุณไปยัดเยียดให้คุณ เฮ้ยต้องฟังฉัน ถ้าไม่ฟังฉันผิด ถ้าไม่ฟังฉันเป็นไอ้นี่ นะ บอกเลยครับ เพราะโง่ๆอย่างเงี้ยแหละครับ ถึงได้อยู่อย่างเงี้ยต่อไป สมควรแล้ว นะสมควรแล้ว ก็เพราะมีคนแบบนี้ไง เห็นป่ะ เรื่องแค่นี้มันยังเห็นได้ชัดเลย ว่าสมองมันไม่ได้พัฒนา สมองมันไม่ได้คิดอะไรเลย คือวันนี้กูมาความคิดกูเท่านั้น และสิ่งที่ต้องการไอ้คนนี้คือสิ่งที่ต้องการคืออะไร ต้องพูดตามที่กูคิด ถ้าพูดตามที่กูคิดแล้วถูกต้องใช่เลย ถ้าเกิดไม่ใช่พูดตามที่กูคิด กูไม่ฟังกูไม่สนใจ นะมันต้องโดนล้างสมองมา มันต้องไม่ดี มันต้องชั่ว มันต้องเลว เฮ้ย ก็เหมือนกับเราไปซื้อของไหมคะ ซื้อแล้วก็ต้องได้ของก็ถูกต้องแล้วนี่ครับ ผิดตรงไหนนะครับ ก็ถูกต้องไงครับ ผมถึงได้บอกไง ว่าวันนี้อันดับแรกเลยนะครับ บริษัทเนี่ยนะครับหนึ่งเขาจ่ายเงินซื้อสินค้านะครับ จ่ายเงินซื้อสินค้า แล้วเขาให้สินค้า ถ้าได้สินค้าครบแล้วขายไม่ได้อีกประเด็นหนึ่งแต่ส่วนว่าไอ้คนที่เอามาลงทุน 200,000 นะครับ อันเนี้ยเป็นจุดประสงค์จากบริษัทโดยตรง หรือแม่ทีมพยายามไปเกลี้ยกล่อม ให้คนมาลง 200,000 เพราะตัวเองจะได้ค่าคอมเยอะๆ อันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง ใช่หรือเปล่า และที่สำคัญที่ผมบอกเลยนะครับว่าคนไม่ได้สูญเสียตรง 250,000 20,000 หรือ 2,500 นี่เยอะ แต่คนเสียตรงไหนเยอะหรือเปล่า ตรงการยิงแอด ตรงการยิงแอดคือเอาเงินไปให้แม่ทีมยิงแอด นะครับเสียเงินให้แม่ทีมยิงแอดเนี่ยเยอะฝากค่าสินค้า 200,000 แต่อย่าลืมนะครับ การจ่ายเงินยิงแอดคุณไม่ได้สินค้านะครับ ถูกต้องหรือเปล่าครับ คุณจ่ายเงินให้บริษัทบริษัทให้สินค้า แต่คุณจ่ายเงินให้แม่ทีมไปยิงแอด คุณไม่ได้สินค้านะ แล้วคุณไปวัดดวงเอาคำถามคือแล้วแม่ทีมไปยิงแอดครบตามจำนวนหรือเปล่า อย่างที่ผมบอกและเคยพูดย้ำว่าวันนี้สมมติผมเป็นแม่ทีม ผมมีลูกทีม 10 คนนะไปจัดคอร์สออนไลน์แล้วเฮ้ยคุณอยากสำเร็จใช่ไหมอยากสำเร็จอ่ะเนี่ยผมมีเพจของผมมีผู้ติดตามเท่านั้นเท่านี้อ่ะผมมีผู้ติดตามเนี่ยนะใน TikTok ของผมเนี่ยผู้ติดตาม 150,000เดี๋ยวผมจะยิง ad นะเดี๋ยวคุณจะได้ข้อมูลมาแต่อ้าวอาทิตย์ละ 5,000 อาทิตย์ละ 5,000 10 คนผมได้เท่าไหร่ครับ 50,000 หลังจาก 50,000 ผมเอามาทำไงครับ ผมก็เอามาจ่าย TikTok 20,000 จ่าย TikTok 20,000 อีก 30,000 อยู่ไหนครับ อยู่ในกระเป๋าผมไง อยู่ในกระเป๋าผมไง หรือเปล่ามันมีข้อมูลนี้นะครับเพราะผมไปคุยกับคนทั้งหมดเนี่ยผมบอกเลยครับว่าไอ้ค่าสินค้าน่ะจ่ายเงินแล้วได้สินค้ามีเยอะแต่ไอ้คนที่เสียเงินกับยิงแอดน่ะส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ทั้งหมด สุดท้ายแล้วมันคืออยู่ที่แม่ทีมหรือบริษัท นะแม่ทีมบางคนโลภทำตัวเป็นบริษัทสีเองใช่จับตาพวกแม่ทีมที่กำลังทำตัวเป็นผู้เสียหายกันดูถูกต้องเลยครับ ถูกต้องเลยครับไอ้แม่ทีมที่ทำตัวเป็นผู้เสียหายนี่แหละตัวดี นี่แหละตัวดี นะครับ แต่ผมก็ตินะครับตำหนิบริษัทดิไอคอนนิดนึง ว่า คุณเปิด dealer ราคา 200,000 เนี่ยคุณเปิดช่องเกินไปให้แม่ทีมเอาไปหากินอันนี้มุมมองผมนะเพราะว่าเขาจะมี dealer 200,000 ใช่ไหม 25,000 2,500 จริงๆแล้วการจะเปิด dealer เนี่ยมันไม่ใช่ว่าใครๆก็เปิดได้ นะครับบริษัทน่าจะกำหนดว่าเฮ้ยคุณจะเปิด dealer ได้คุณต้องมีทีมงานใต้องค์กร200คน300คนก่อนคุณถึงจะเปิด dealer ได้ ไม่ใช่ว่าวันนี้ใครๆก็เปิด dealer ใครๆก็เปิด dealer มันจึงเป็นช่องทางหนึ่งให้แม่ทีม เอาไป recruit เพื่อที่มันจะได้ค่าคอมเยอะ อันนี้มันเป็นการเปิดช่องให้แม่ทีมเอาไปทำได้ เราก็ต้องพูดชัดเจนว่าบริษัทหละหลวมตรงนี้เราก็ต้องบอกว่าเฮ้ยบริษัทหละหลวมถูกต้องไหมโยนให้บริษัทเต็มๆสงสารบอส อันนี้เป็นช่องว่างแต่จริงๆแล้วคนที่เอาไปทำนะคือแม่ทีมใช่หรือเปล่าไม่ใช่บริษัทโดยตรงแต่เป็นแม่ทีม เพราะอะไรครับ ลองคิดดูนะครับก็มีบางคนที่ผมบอกเฮ้ยอันนี้เป็นผู้เสียหายจริงเพราะอะไรครับเขาไม่มีเงินแต่คุณให้เขาไปกู้ไปรูดบัตรเครดิตไปจำนำที่ไปกู้หนี้ยืมสินอันเนี้ยมันคือแม่ทีมไม่ใช่บริษัท ขายหมดก็ได้กำไรอยู่แล้วดูความจริงการตลาดดีค่ะนับงงมากนะครับแม่ทีมทำตัวเป็นผู้เสียหายและมีเงินเดือนหลายหลายด้านนั่นแหละครับผมถึงได้บอกไงว่าเฮ้ยวันนี้ปัญหามันเกิดจากตรงนี้ตรงนี้เราต้องชี้ปัญหากันให้เห็นเห็น ไม่ใช่ไปโทษแต่บริษัทผมก็ไม่ได้บอกว่าบริษัทถูกหรือผิดอย่างกับตรงนี้ผมบอกเลยไอ้เรื่องของเงื่อนไขที่จะเปิด dealer เนี่ยอันนี้บริษัทผิด ไม่สมควรจะให้เปิด dealer ง่ายๆแบบนี้มันเป็นช่องทางที่ทำให้แม่ทีมเพราะแม่ทีมถามว่าวันนี้ สมมติ ผมเป็นแม่ทีม ผมให้เขาเปิด 2,500 นะครับผมได้แค่200 กว่าบาทผมอยากให้เปิดไหม ผมให้เปิด 25,000 ผมได้แค่ 2,000 บาท 25,000 ผมได้แค่ 2,000 บาทผมอยากให้เปิดไหมแต่ถ้าผมให้ทำให้เขาเปิด 250,000 ได้ทำทุกวิถีทางให้เขาซื้อของกับบริษัทได้ 250,000 ผมได้ 25,000 ถึง 30,000 ผมอยากให้เขาซื้อของ 250,000 หรือผมอยากให้เขาซื้อของ 1,500 2,500 หรือ 25,000 เห็นหรือเปล่าครับ แม่ทีมมันก็อยากได้ค่าคอมเยอะมันก็ทำทุกอย่างโกหกทุกอย่างหลอกล่อทุกอย่างเพื่อให้เขาซื้อของเยอะๆ ตอนนี้เขาคิดเป็นแชร์ลูกโซ่ใช่ไหมคะไม่ได้เป็นแชร์ลูกโซ่ครับ เขาแจ้งข้อหาเป็นร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและร่วมกัน โดยทุจริตหรือหลอกลวงนำข้อมูลเข้าสู่คอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายกับประชาชน อันนี้คือข้อมูลอันนี้คือข้อหาครับ ยังไม่เกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่ยังไม่เกี่ยวกับฟอกเงินยังไม่เกี่ยวกับการนี่ครับ นะ ฉ้อโกงยังไงจากความเห็น ก็สำหรับผมบอกแล้วไงว่ามันไม่เข้าไง มันไม่เข้าฉ้อโกงไง ก็ผมถึงได้บอกไงว่าถ้าผมเป็นทนายความอ่ะผมอยากเป็นทนายความให้บริษัทดีไอคอน เพราะยังไงก็หลุด เพราะยังไงก็หลุดแต่คนอื่นเขาจะตีความยังไงผมไม่รู้นะแต่สำหรับผมอ่ะผมบอกเลยหลุด ยังมองไม่ออกเลยว่าฉ้อโกงนะครับผมว่าข้อหานี้หลุดแน่นั่นแหละครับผมบอกเลยครับแล้วรู้เปล่าผมเพิ่งจะรู้นะ ผมเพิ่งจะรู้ว่าเวลา จริงๆแล้วนะ การไปให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอ่ะมันต้องให้ข้อมูลเราต้องเล่าเหตุการณ์ของเราถูกต้องไหมแต่มันเป็นการถามตอบ เป็นการถามตอบ pattern เดียวกันหมดเลย ทั้งพันคนใน pattern เดียวกันหมดเลยเขามีกระดาษอยู่2แผ่นเขาจะถามเป็นคำถาม เจ้าหน้าที่ถามตอบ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  ผมบอกเลยหลุด หลุด